เสียงเชียร์ดังกระหึ่มสนามฟุตบอลที่ประเทศสวีเดนเมื่อเด็กไทยชุดเยาวชนอายุไม่เกิน 16 ปีสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับโลกฟุตบอลได้สำเร็จอย่างงดงาม ภาพของธงชาติไทยโบกสะบัดท่ามกลางเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั่วโลกกลายเป็นภาพที่คนทั้งเอเชียพูดถึงในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจบเกม ทีมเยาวชนไทยสามารถเอาชนะทีมเต็งจากยุโรปในรอบชิงชนะเลิศได้อย่างเหนือความคาดหมายและไม่เพียงแต่ชนะแต่ยังชนะด้วยสไตล์การเล่นที่เต็มไปด้วยพลัง ความมุ่งมั่นและเทคนิคที่โลกไม่คิดว่าจะได้เห็นจากทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้งหลังจากเวลาผ่านไปหลายสิบปี นี่คือชัยชนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากโชค แต่เกิดจากการทำงานหนักและการวางแผนอย่างเป็นระบบของโค้ชทีมงานและนักเตะรุ่นใหม่ที่กำลังจะกลายเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง ในช่วงเริ่มต้นของทัวร์นาเมนต์ทีมไทยถูกมองว่าเป็นเพียงทีมรองบอลทีมจากเอเชียที่มาเพื่อประสบการณ์มากกว่าความสำเร็จ หลายสื่อในยุโรปและอเมริกามองผ่านไปเพราะคิดว่าศักยภาพของทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คงไม่อาจสู้กับระบบการฝึกซ้อมขั้นสูงของยุโรปได้ แต่เพียงแค่เกมแรกที่ไทยลงสนาม ความคิดนั้นก็ถูกทำลายลงทันทีเด็กไทยแสดงให้เห็นถึงการเล่นที่ฉลาดการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและการประสานงานในทีมที่เป็นหนึ่งเดียว เกมรุกที่มีทั้งความสร้างสรรค์และความกล้าหาญสร้างความตกตะลึงให้กับแฟนบอลต่างชาติที่ไม่เคยเห็นทีมจากภูมิภาคนี้เล่นได้อย่างมีระเบียบและมั่นใจขนาดนี้ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกพูดถึงไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน หากแต่คือจิตวิญญาณของทีมไทยเด็กไทยเหล่านี้เล่นฟุตบอลด้วยหัวใจทุกคนต่างรู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงนักเตะตัวแทนของประเทศ แต่เป็นตัวแทนของความฝันของเยาวชนไทยทั้งชาติ ความสามัคคีและพลังใจกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้พวกเขาสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ๆได้อย่างสูสีในทุกเกมตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบรองชนะเลิศ ทีมไทยไม่เคยแพ้แม้แต่เกมเดียว และแต่ละเกมก็เต็มไปด้วยจังหวะที่สร้างความประทับใจจนแฟนบอลต่างชาติต้องยืนขึ้นปรบมือ เมื่อมาถึงรอบชิงชนะเลิศกับทีมจากสวีเดน เจ้าภาพซึ่งถือเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของยุโรป บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่เด็กไทยกลับไม่หวั่นพวกเขาลงสนามด้วยรอยยิ้มและความมั่นใจในสายตา เริ่มเกมด้วยการครองบอลอย่างใจเย็นและใช้จังหวะสวนกลับที่รวดเร็วสร้างโอกาสหลายครั้งจนในที่สุดในนาทีที่ 27 ขององค์การแข่งขันกองหน้าทีมชาติไทยหมายเลข 9 ก็สามารถยิงประตูแรกได้อย่างสวยงาม บอลพุ่งเสียบเสาอย่างแม่นยำจนแฟนบอลสวีเดนถึงกับเงียบกริบ ในขณะเดียวกันเสียงเฮจากฝั่งกองเชียร์ไทยในสนามและทั่วโลกออนไลน์กลับดังสนั่น โซเชียลมีเดียในเอเชียเริ่มระเบิดขึ้นทันที #เด็กไทยช็อกโลกกลายเป็นกระแสอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ทั่วทั้งเอเชียภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง คอมเมนต์จากแฟนบอลลาวเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียต่างก็ชื่นชมและยอมรับว่าเด็กไทยรุ่นนี้เล่นเกินอายุจริง ความเป็นมืออาชีพและการควบคุมเกมที่นิ่งเกินวัยทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาสนใจระบบการพัฒนาเยาวชนของไทยมากขึ้น ในช่วงครึ่งหลังของเกมทีมสวีเดนพยายามเปิดเกมบุกหนักเพื่อหวังตีเสมอ แต่เกมรับของไทยเหนียวแน่นเป็นกำแพงเหล็ก ผู้รักษาประตูทีมไทยโชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการเซฟลูกสำคัญหลายครั้งจนโค้ชฝรั่งถึงกับยืนตะลึงริมสนาม นาทีที่ 68 ไทยได้ลูกเตะมุมและจังหวะนั้นเองกองหลังไทยโหม่งทำประตูที่ 2 ได้อย่างเหลือเชื่อ 2-0 กลายเป็นสกอร์ที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกเริ่มเชื่อว่าปาฏิหาริย์จากเอเชียกำลังเกิดขึ้นจริงในสวีเดน หลังจบเกมเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นเด็กไทยต่างกอดกันด้วยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ขณะที่แฟนบอลสวีเดนและยุโรปต่างยืนขึ้นปรบมือให้ ทีมไทยกลายเป็นทีมจากเอเชียทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์เยาวชนโลก U16 ที่ประเทศสวีเดนได้สำเร็จข่าวนี้ขึ้นพาดหัวทุกสื่อใหญ่ทั่วโลก CNN BBC ESPN และแม้แต่สื่อยุโรปหลายแห่งยังออกมาชื่นชมว่าไทยกำลังกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งใหม่ของวงการฟุตบอลโลก สิ่งที่น่าสนใจคือหลังเกมสื่อฝรั่งจำนวนมากเริ่มวิเคราะห์ถึงสาเหตุของความสำเร็จของไทย บางคนชี้ไปที่ระบบการพัฒนาเยาวชนที่เริ่มเปลี่ยนแปลงหลังปี 2020 เมื่อสมาคมฟุตบอลไทยลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านฟุตบอลเยาวชนอย่างจริงจัง สร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลในหลายจังหวัด ส่งโค้ชชาวยุโรปและญี่ปุ่นมาร่วมถ่ายทอดความรู้ และเปิดโอกาสให้นักเตะรุ่นใหม่ได้ไปเล่นลีกต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อย ผลลัพธ์คือเด็กไทยรุ่นนี้เล่นด้วยความเข้าใจเกมระดับสูง และมีความมั่นใจในตัวเองอย่างน่าทึ่ง ในโลกออนไลน์คอมเมนต์จากแฟนบอลต่างชาติมีทั้งความทึ่งและความอบอุ่น หลายคนเขียนว่า ไม่อยากเชื่อว่านี่คือทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาเล่นเหมือนยุโรปเลย ขณะที่อีกหลายคนบอกว่า นี่คือแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วโลก ว่าความฝันไม่มีพรมแดน คอมเมนต์เหล่านี้ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วในทุกแพลตฟอร์มทั้ง YouTube TikTok และ Facebook จนยอดวิวของคลิปไฮไลท์การแข่งขันพุ่งทะลุ 50 ล้านวิวภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมง การคว้าแชมป์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศ เด็กไทยถูกพูดถึงในฐานะ ตัวแทนของความสามารถที่ซ่อนอยู่ในเอเชีย หลายประเทศเริ่มสนใจจะเชิญทีมไทยไปอุ่นเครื่องหรือร่วมแข่งขันรายการพิเศษ ขณะที่นักเตะหลายคนได้รับการติดต่อจากสโมสรยุโรปและญี่ปุ่นให้ไปร่วมฝึกซ้อมในระดับอาชีพ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้โลกทึ่งคือมารยาทและความถ่อมตนของนักเตะไทย หลังจบเกมพวกเขาเดินไปขอบคุณแฟนบอลทั้งฝั่งไทยและฝั่งสวีเดน พร้อมก้มหัวแสดงความเคารพต่อคู่แข่ง ภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วโลก และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามในกีฬาที่มากกว่าชัยชนะ ความเป็นมืออาชีพ ความเคารพ และน้ำใจนักกีฬาแบบไทยแท้ไทยแท้กลายเป็นหัวใจสำคัญที่ผู้คนทั่วโลกชื่นชม ในขณะที่ประเทศต่างๆในอาเซียนต่างก็ร่วมแสดงความยินดี ลาวเวียดนามและมาเลเซียต่างออกข่าวเชิดชูความสำเร็จของไทย บางสื่อเวียดนามถึงกับพาดหัวว่า ไทยสร้างประวัติศาสตร์โลกเยาวชนอาเซียนมีความหวังอีกครั้ง ความสำเร็จครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงของไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นความภูมิใจร่วมกันของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โลกฟุตบอลเริ่มตั้งคำถามว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของฟุตบอลไทยหรือไม่ หลายคนมองว่าเมื่อเด็กไทยสามารถก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ในระดับเยาวชนได้ วันหนึ่งทีมชาติชุดใหญ่ของไทยก็อาจก้าวไปถึงเวทีฟุตบอลโลกได้เช่นกัน และนี่อาจเป็นเพียงก้าวแรกของความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง บนท้องถนนในกรุงเทพมหานครหลังข่าวนี้ออกมาผู้คนต่างเฉลิมฉลองกันทั้งคืนมีการจัดขบวนพาเหรดแสดงความยินดี มีจอเล็ดขนาดใหญ่เปิดฉายภาพของทีมเยาวชนไทยชูถ้วยแชมป์ เด็กๆทั่วประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หนูอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย ความฝันใหม่ของเยาวชนไทยได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง และในสายตาของคนทั่วโลกไทยไม่ได้เป็นแค่ประเทศแห่งรอยยิ้มอีกต่อไป แต่เป็นประเทศที่สามารถยิ้มด้วยความภาคภูมิใจในพลังของเยาวชน ชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ได้จบลงแค่ในสนามฟุตบอลที่สวีเดน แต่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของฟุตบอลไทยไปตลอดกาล